โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GG วัคโค TV ด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับ ทางผมก็จะกลับมาทำช่วงหนึ่งที่เมื่อ 4 เดือนที่ผ่านมานะครับ เราเคยทำ part นี้กันมาแล้วนะผมซึ่ง part นี้เราก็จะกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งเมื่อ 4 เดือนที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งสำหรับช่วงที่ผมจะกลับมาทำวันนี้ผมมีชื่อว่าช่วง GG รีวิวของเข้าสู่ part ที่ 6 กันแล้วนะครับ ก็เรากลับมาอีกครั้งสำหรับรีวิวของของช่องเรานะฮะก็เรียกได้ว่ารีวิวของนี่ต้องยอมรับตรงๆนะครับว่านานๆทีถ่ายจริงๆนะครับซึ่งตอนที่บอกคอนเซปต์ของรีวิวของก็คือจะเป็นการรีวิวไปเรื่อยนะว่าเฮ้ยวันนี้เราซื้ออะไรเรารู้สึกเราอยากรีวิวอะไรเราก็ทำไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะก็แน่นอนความเดิมจาก part ที่แล้วนะครับ เราได้รีวิวของ DX t e g a s o นั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งเป็นDX Sentai ชิ้นที่ 2 ที่ทางผมซื้อมานะครับบอกเลยว่าเป็น DX Sentai ที่ผมรู้สึกนะ มันเท่สำหรับผมมากแล้วก็มันคุ้มค่ากับการซื้อมากเพราะว่ามันเป็น 2 in 1 2 in 1 ที่ว่าคือเป็นทั้งเครื่องแปลงร่างและหุ่นยนต์ในเวลาเดียวกันคือปกติอะหุ่นยนต์เราต้องซื้อแยกใช่ไหมอันนี้คือไม่ต้องครับ มีหุ่นยนต์อยู่ใน เครื่องแปลงร่างเลยนะผมแต่เพิ่มเติมคือเราต้องซื้อแหวนแยกเอา <laughs> เราต้องซื้อแหวนแยกเอานะผมเซนไตลิงของโกจูโพล่าอะไรมานี้นะผมซึ่งล่าสุดทางผมเองก็ได้มีการซื้อแหวนเพิ่มคือของโกจูโพล่ามันจะเป็นแหวนของเซนไตลิงก็คือจะเป็นจูเรนเจอร์กับฮาริเคนเรนเจอร์นะผมก็เสียประมาณ300กว่าบาทนั่นเองนะครับผมเนาะก็หลักๆ DX Tegasword ประมาณนี้แน่นอนใครที่ยังไม่เคยดูก็ไปตรงปุ่มตัว i ด้านขวากันได้เลยนะ ใครที่อยากย้อนดูตอนที่ผมรีวิว DX Tegasword ครั้งแรกว่าเป็นไง ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าไอคลิปเคี้ยนั่นอะรีวิว DX Tegasword อะคุณผู้ชมรู้ไหม ผมใช้เวลาอัดหลายวันมากกว่าจะหาคลิปที่มันนำเสนอได้ Presentation ดีๆ เพราะว่าบางคลิปอะผมอัดแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมลืมไว้ว่าเฮ้ยกูต้องพูดที่อะไรบ้างนะครับอ่ะก็สำหรับ part นี้เป็น part ที่พิเศษมาก ก็คือวันนี้เราจะมารีวิวสิ่งสิ่งหนึ่งที่มีคนคนหนึ่งเขาซื้อของให้ ซึ่งมันมาในรูปแบบของ Lucky Box ซึ่งคนที่ผมคนที่ <laughs> โทษทีโทษทีซึ่งคนที่ผมพูดถึงนั่นก็คืออลิสซันซอนนั่นเองนะครับ โอ้โห ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นผู้อาวุโสสุดในช่องผมแล้วนะผมซึ่งแน่นอนคนคนนี้ก็ใครที่เคยตามในช่องผมก็จะรับทราบกันดีนะครับ ว่าเขาเป็นคนที่คอยดูแลช่องผมมาตลอด เป็นแอดมินคนแรกในชีวิตสำหรับผม แล้วก็เวลาคุยก็คือคุยได้เวลาปรึกษาก็คือปรึกษากันเลยมานี้นะครับผมเนาะก็ตามนั้นนะจ๊ะ วันนี้อันนี้บอกเราจะมารีวิวของ Lucky Box อลิสซันซอนกันนะครับ นี่รู้ต้องเห็นไหม Lucky Box นะครับ X Sun Sauce at อลิซันซอสนะครับผมเนาะก็ ซึ่งผมไม่รู้ว่าในกล่องเนี้ยมีอะไรบ้างนะผมซึ่งพี่ได้บอกว่ากล่องแน่นมากซึ่งผมลองแค่เอานะ เฮ้ยกล่องมันแน่นจริงว่ะซึ่งอันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมซึ่งพี่ได้บอกว่าเป็นระดับ secret ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้ secret หรือธรรมดานะแต่พี่ได้บอกว่าเป็น secret ถ้าเกิดพี่ริสของเองบอกว่าคือไอ้ต้องพูดว่าถ้าเกิดพี่อลิสแกห่อเองเขาจะบอกว่าเป็น secret แต่ถ้าเกิดเป็นของ Shopee จะเป็นธรรมดานะครับก็ เดี๋ยวเรามาแกะด้วยกันเลยนะครับว่าเราจะได้อะไรกันนะผมซึ่งทางตัวเองก็ไม่รู้นะผมพี่คือแค่พี่ลิบอกว่าเดี๋ยวเขาซื้ออะไรให้เป็นแบบ Lucky Box <laughs> Lucky Box นะครับผมเนาะก็ แน่นอนผมก็คงไม่ต้องสาธยายอะไรเกี่ยวกับพี่ลิซันซอนมากเนาะว่าเขาเป็นคนอย่างไงนะเอาว่าเขาเป็นแอดมินที่รู้จักกันมานานตั้งแต่ในสมัย ช่องเก่าแล้วนะผมตั้งแต่ช่องเก่าเลยจนปัจจุบันก็ยังอยู่เหมือนกันแล้วก็อันที่บอกครับเป็นผู้อาวุโสสุดในช่องเพราะว่าอายุประมาณตั้ง30 up นะครับผมเนาะโอเคมาอันนี้คือแบบเราถ่ายแบบสดๆร้อนๆนะไม่มีการแบบปูทางว่าเฮ้ยยังไงยังไงยังไงนะครับก็ ลุ้นด้วยกันนะครับสำหรับ Lucky Box นะครับว่าเราจะได้อะไร <laughs> โอเคมา ลุยกันเลย ย่า พี่ริส่งมาแล้วใช่ไหม เกือบละ <laughs> เกือบละ <laughs> มา อ๋อเกือบพัง <laughs> ใช่ใช่เกือบพังพี่ฤทธิ์ถ้าเกิดพี่ฤทธิ์ดูอยู่นะ คือระหว่างที่ผมอัดคลิปนี่คือแชทพี่ฤทธิ์เด้งขึ้นจอผมนะก็ นั่นแหละพี่เกือบพัง <laughs> เกือบพังเกือบพัง เฮ้ยอะไรวะส่งสีชมพู อะไรเนาะเนี่ยเดี๋ยวผมแกะด้านข้างโอ้แต่แม่งแต่กล่องยับมากเลยนะแต่ก็เกือบแล้วเกือบม่องเท่งแล้วเอามา ดูด้วยกันนะครับว่าเราได้อะไรนะครับมาแกะโฟม อ่ะเดี๋ยวลุ้นเอานะครับว่าเราได้อะไรโอ้ของเยอะเลยอะของเยอะของเยอะอ่ะ เอาทีละอย่างดีกว่าอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะกูแกะแป๊บหนึ่ง <laughs> กูแกะแป๊บหนึ่งคืออะไรวะ ชอบตมาเต๋ ขออนุญาตแกะแบบสุดเร้าใจโมเดลเหรอ เอโต อะไรอ่ะใครวะ ใครวะ อ๋อโมเดลตัวนี้ อันนี้รู้อยู่นะครับ เคยเห็นขายในShopee <laughs> เคยเห็นไหนขาย Shopee มันเป็นงานจีนเนาะเออใช่ใช่งานจีนนะครับดูดิโอเคได้เป็นเหมือนเป็นที่ตั้งนะครับโอโมเดลแรกเฮ้ยโอเคใช้ได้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 เอาจริงก็อันนี้ก็อยากซื้อมานานแล้วนะ อยากซื้อมานานแล้วนะผมเพราะว่านั่นแหละพอมันจะซื้อก็มันก็ไม่ค่อยมีโอกาสเท่าไหร่นะครับอ่ะชิ้นต่อไป อันนี้อะไรอ่ะ <laughs> อันนี้อะไร เป็นโมเดลเหมือนกัน อย่าบอกว่าทั้งกล่องเป็นโมเดลหมดเลยอ่ะ เอโต อ๋อเราอย่าแกะ เท้า เอ๊ะ โมเดลจีน อย่าบอกว่าเหมือนกัน ไอ้สัตว์ตัวเดียวกัน <laughs> ฮะ อ๋อ แต่มันคนละลาย นี่ไง คนละลาย <laughs> อ๋อ ใช่ใช่ใช่ตาคนละสี อ๋อ ใช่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 โอเคโอเคโอเค มันคนละตัวเว้ยคุณผู้ชม คนละตัวกัน อันนี้เวอร์ชัน1เวอร์ชัน2เวอร์ชัน1ตามันจะแบบดูไม่สมจริง แต่ด้านขวานี่มันจะดูสมจริงนะ แล้วก็กระโปรงนี่ แตกต่างกันเลย อ๋อ โอเคโอเคโอเค แหม คือถ้าเกิดไม่สังเกตนึกว่าตัวเดียวกันนะเนี่ย <laughs> โอเค ถือว่าตามนี้เลยนะ โอเค ต่อมาเอาวันนี้ก่อน อันนี้อะไรอ่ะ อย่าบอกว่าโมเดล ไอสัตว์โมเดลอีกแล้ว <laughs> อย่าบอกทั้งกล่องคือโมเดลจริงๆดิยัดแค่ ยัดแค่ อย่างน้อยคือผมน่าจะผมจารึกไว้แน่นอนว่าวันที่นี้นี้นี้พี่อลิสซื้อกล่องสุ่มให้ แต่เป็นกล่องสุ่ม by อลิสซันซิล เอ๊ะ อย่าบอกกูนะ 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 มันใช่ที่มึงคิดใช่ไหม เลิฟไลท์หรือเปล่า ใช่แน่ๆเห็นหน้าตาอย่างนี้ เฮ้ย จริงปะน่ะ โอ้ เย้เจ้ เฮ้ย โอ้ย อ๋อ มันเป็นของที่พี่นี่เคยซื้อใน อันนี้หรือเปล่า ร้านญี่ปุ่นมือสองอ่ะ แล้วพี่เอาของมาให้ผมเนี่ยนะ ใช่เหรอ โอ้โหขอบคุณมาก ขอบคุณมาก พี่รู้ไหม ผมอวยน้องมาก ในอ่านเลิฟไลท์อควาเนี่ย ผมอวยน้องมากเลยนะ จริงๆผมมีอยู่คนนึงคือน้องส้มที่พี่เคยซื้อ ที่ผมซื้อมา ไอ้เหี้ยเท่แสดงว่านี่คือฐานใช่ไหมอ๋อ นี่คือฐาน <laughs> ฐานอยู่นี่ เฮ้ย กูได้ตั้งมาเดียวอ่ะไอ้สัส นี่ฐาน นี่อควา เฮ้ย อันนี้มันดูเหมือนเป็นของแท้ด้วยเนาะ ของแท้ ของแท้ เย็ดเข้ ใต้กระโปรง สีขาว โอ้ ดูดิ เย็ดเข้โคตรสวย เย็ดเข้เอ้ย คุ้มค่า เอาจริงๆนะ แค่ตัวเนี้ย คุ้มค่าที่สุดในสำหรับผมละ มากกว่าไอ้สองตัวนี้อีกเนี่ย อ่ะ มีอะไรอีก หา เอาวะ คืออะไร หมดแล้วใช่ไหม อันนี้คือกล่องสุดท้าย กล่องสุดท้าย อันนี้คือกล่องสุดท้ายนะ ไม่รู้คืออะไร อันนี้นอกจากนี้คือหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วเนาะ โอเค ที่เหลือคือเป็นโฟมเฉยๆนะครับ มา กรรไกรก็มีไม่ใช้ กูใช้นิ้วตัวเอง <laughs> เย็ดแค่ โอ้ยได้คำว่าเย็ดเข้เยอะมากเลยกู อันนี้อะไรอ่ะ มาเป็นกล่องเลยว่ะ ฮะ หืม เอ๊ะ อะไร ฟรีเลน เฮ้ยจริงวะเนี่ย เฮ้ย ใช่เหรอ ฟรีเลน ไอ้เหี้ยนี่มันของที่พี่อลิแกซื้อมา เฮ้ยนี่มันของที่พี่อลิแกเคยซื้อมานี่หว่าแล้วเอามาให้ผมเหรอเนี่ยจริงไหมเนี่ย โอ้ my god โอ้ thank you ครับพี่ โอ้ เย็ดเค lucky box ของแท้เลยว่ะไหนขอดูด้านในสิ ห่ออย่างเอ้ยเย็ดเคห่ออย่างดีเลยว่ะ เอ้ย ใส่ใจงานว่ะพี่อลิสขออนุญาตนะพี่ โอ้ย เย็ดเค โอ้ เฮ้ยไม่รู้เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวซูมกล้องให้ อ่ะเอาวันนี้กัน แล้วก็อันนี้เป็นฐานใช่ไหม เป็นกล่องของค่ายอะไรอ่ะ ไม่คุ้นเลยฮะแต่ของแท้แน่นอนแล้วผมจากอ๋อเซกาเซกา เออนี่ไงเห็นโลโก้อยู่ นี่เซกาเซกา อ๋อมันเป็นฐานนี่เลยว่ะโอ้ อันนี้ครั้งแรกเลยมั้งเนี่ยที่ผมได้โมเดลฟรีเลนเย็ดเค โว้ย เย็ดเค เอาเรื่องว่ะ โอเค ก็หลักๆของที่พี่อลิแกมีให้ก็คือจะมีโมเดลทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ที่มี 2 ตัวที่เหมือนจะเป็นของแท้จากญี่ปุ่นเลยนะครับกับอีก 2 ตัวก็คือก็ตามไปนะฮะของจีน <laughs> ของจีนแต่เราก็เก็บไว้นะครับ โอ้โหขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก thank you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  พี่อลิซันซอนมากที่ พี่ให้ของแบบนี้กับผม ผมบอกเลยผมจะเก็บไว้อย่างดี เออ เก็บไว้อย่างดี ส่วนโมเดลที่เหลือเดี๋ยว สำหรับผมนะด้วยความที่ผมมีตู้โมเดลอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเอาไปตั้งโชว์เลย สองตัวนี้ก็เหมือนกัน เอาไปใส่ในตู้โมเดลเลย เออเพราะมีตู้โมเดลอยู่นะครับ โอเค ก็ถือว่าคุ้มค่า คุ้มค่ามาก ๆ ที่ได้พี่อลิสแกส่งมาของมาฮะขอบคุณมากสำหรับ Lucky Box ของพี่อลิสนะฮะก็คาดไม่ถึงว่าจะเป็นโมเดลที่พี่ ได้มา <laughs> คาดไม่ถึงว่าจะเป็นโมเดลที่พี่ไปเอามาจากร้านมือสองนะ เออแต่ก็เข้าใจนะครับเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ตั้งโชว์อะไรมากก็เลยให้กับผมดีกว่าเนาะก็ thank you นะครับ thank you แล้วกันที่ส่งมาให้นะครับ ก็ไม่น่ามีแล้วเนาะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกไหมหมดแล้วนะ หมดแล้วเซอร์ไพรส์ อ๋อหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอเค ก็ สำหรับผมนะ คุ้มค่าสุดผมให้ตัวนี้ว่ะ เออผมคุ้มค่าสุดผมให้ตัวนี้เพราะผมอวยนางมากนะครับแล้วแบบแล้วประเด็นดูคือแบบมาเป็นชุดกันหนาวด้วยโอ้โห10เต็ม10 <laughs> เต็ม10นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะผมนั้นก็ไปแล้วซีเกมได้ทางคุณบ่ายนะครับเจอกันใหม่ใน part หน้าของโชค GG ดูของนะครับก็ thank you สำหรับพี่ลิซันซิลนะครับผมโอเคไปแล้วบ๊ายบายจ้า ไปละ <laughs> คุ้มค่าเอ